โสดาบันคือผู้เห็นชัดรายละเอียดแต่ละสาย ของปฏิจจสมุปบาทตลอดทั้งสาย โดยนัยยะแห่งอริยสัจสี่ เห็นตลอดสายนัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะ รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ รู้ทั่วถึง ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งชาติ รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติ รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งภพ รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งอุปาทาน รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทาน รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งตัณหา รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตัณหา รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเวทนา รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนา รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งผัสสะ รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะ รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งสลายตนะ รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งนามรูป รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูป รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูป รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งวิญญาณ รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งสังขาร รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ภิกขุทั้งหลายก็ชรามรณะเป็นอย่างไรเล่า ความแก่ ความคร่ำคร่า ความมีฟันหลุด ความมีผมหงอก ความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลาย ในสัตวนิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่าชรา การจุติ ความเคลื่อน การแตกสลาย การหายไป การวายชีพ การตาย การทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลาย การทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์ คือชีวิต จากสัตวนิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่ามรณะ ชรานี้ด้วย มรณะนี้ด้วย ย่อมมีอยู่ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่าชรามรณะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชรามรณะย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติ ความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งชาติ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้ คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลายก็ชาติเป็นอย่างไรเล่า การเกิด การกำเนิด การก้าวลง การบังเกิด การบังเกิดโดยยิ่ง ความปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย การที่สัตว์ได้อายตนะทั้งหลายในสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าชาติ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งภพ ความดับไม่เหลือแห่งชาติย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งภพ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติ ได้แก่สิ่งเหล่านี้ คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลายก็ภพเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภพทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้คือกามภพ รูปภพ อรูปภพ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าภพ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งภพย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งอุปาทาน ความดับไม่เหลือแห่งภพย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลายก็อุปาทานเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายอุปาทานทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้คือ ความยึดมั่นในกามกามุปาทาน ความยึดมั่นในความเห็นทิฏฐุปาทาน ความยึดมั่นในข้อปฏิบัติทางกายและวาจา ศีลพัตุปาทาน ความยึดมั่นในความเป็นตัวตนอัตตวาทุปาทาน ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าอุปาทาน ความก่อขึ้นพร้อมแห่งอุปาทานย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งตัณหา ความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งตัณหา มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลาย ก็ตัณหาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายหมู่แห่งตัณหาทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้ คือความอยากในรูป ความอยากในเสียง ความอยากในกลิ่น ความอยากในรส ความอยากในสัมผัสทางกาย ความอยากในธรรมารมณ์ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าตัณหา ความก่อขึ้นพร้อมแห่งตัณหาย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งเวทนา ความดับไม่เหลือแห่งตัณหาย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งเวทนา มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทา ให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลายก็เวทนาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย หมู่แห่งเวทนาทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้คือ เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางตา เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางหู เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางจมูก เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางลิ้น เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางกาย และเวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางใจ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าเวทนา ความก่อขึ้นพร้อมแห่งเวทนาย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งผัสสะ ความดับไม่เหลือแห่งเวทนาย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทา ให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ได้แก่สิ่งเหล่านี้ คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลายก็ผัสสะเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย หมู่แห่งผัสสะทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้ คือ สัมผัสทางตา สัมผัสทางหู สัมผัสทางจมูก สัมผัสทางลิ้น สัมผัสทางกาย สัมผัสทางใจ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่าผัสสะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งผัสสะย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งสลายตนะ ความดับไม่เหลือแห่งผัสสะย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้ คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลาย ก็สลายตนะเป็นอย่างไรเล่า จักขวายตนะ โสตายตนะ ฆานายตนะ ชิวหายตนะ กายายตนะ มนายตนะ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสลายตนะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งสลายตนะย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งนามรูป ความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งนามรูป มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้ คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลาย ก็นามรูปเป็นอย่างไรเล่า เวทนา สัญญา เจตนา ผัสสะ มนสิการ นี้เรียกว่านาม มหาภูตะทั้งสี่ด้วย รูปที่อาศัยมหาภูตะทั้งสี่ด้วย นี้เรียกว่ารูป นามนี้ด้วย รูปนี้ด้วย ย่อมมีอยู่อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่านามรูป ความก่อขึ้นพร้อมแห่งนามรูป ย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งวิญญาณ ความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ได้แก่สิ่งเหล่านี้ คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลายก็วิญญาณเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายหมู่แห่งวิญญาณทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้ คือจักขุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ มโนวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าวิญญาณ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งวิญญาณย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งสังขาร ความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งสังขาร มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ได้แก่สิ่งเหล่านี้ คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลาย ก็สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้ คือ กายสังขาร วจีสังขาร จิตตสังขาร ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าสังขารทั้งหลาย ความก่อขึ้นพร้อมแห่งสังขารย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งอวิชชา ความดับไม่เหลือแห่งสังขารย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งอวิชชา มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลาย ในกาลใดแลภิกขุ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งชาติ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งภพ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งอุปาทาน มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทาน มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งตัณหา มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตัณหา มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งเวทนา มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนา มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งผัสสะ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งสลายตนะ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งนามรูป มารู้ทั่วถึง ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูป มารู้ทั่วถึง ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูป มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งวิญญาณ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ มารู้ทั่วถึง ซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งสังขาร มารู้ทั่วถึง ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร มารู้ทั่วถึง ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ในกาลนั้นเราเรียกภิกขุนั้นว่า ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิ ดังนี้บ้าง ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะ ดังนี้บ้าง ผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้ว ดังนี้บ้าง ผู้ได้เห็นอยู่ซึ่งพระสัทธรรมนี้ ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็นเสขะ ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอันเป็นเสขะ ดังนี้บ้าง ผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้ว ดังนี้บ้าง ผู้ประเสริฐ มีปัญญาเครื่องชำแรกกิเลส ดังนี้บ้าง ยืนอยู่จรดประตูแห่งอมตะ ดังนี้บ้าง ดังนี้แล